สวัสดีค่ะทุกคน จะพาเพื่อนๆมาหาเห็ดนะคะ ฝนตก 2-3 วัน ไม่รู้เห็ดผึ้งมันจะออกเปล่า นู่นเจอแล้ว เจอแล้วหนึ่งดอก นี่ นี่ค่ะ ทุกคน ใหญ่มากเลย นี่ค่ะ ดอกประเอฟเลย ไม่รู้จะเอามีดไปทิ้งไหนค่ะเพื่อนๆ หาไม่เจอ นี่ค่ะ เอามีดโยนทิ้งเฉยเลย ดูค่ะดอกอ่อนๆ คน เจออีกดอกแล้วนะคะ นี่ นี่ค่ะเพื่อนๆ ดอกยังพอเอาได้เนาะ ดอกอ่อนๆเลยนะคะ ถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวจะพาไปเก็บลูกพลัมเพื่อนๆ มันสุกแล้วนะคะ นกมันกินเกือบหมดเลย ผลมันแตก ผลมันแตกค่ะเพื่อนๆ มันสุกจัด อาหารนก